อัปเดตบ้านนะครับผมอ่าเป็นทรงโมเดิร์นนะครับผมแล้วก็มีกันศาสตร์ตัวข้างหน้านะฮะ กันศาสตร์ตรงนี้นะครับผมนี่ฮะ ก็เสานะครับผมสี่คูณสี่ความห่างของเสานะนะนะครับผมก็มีอยู่สองห้องนะครับผมอ่า นะครับผม ก็ผนังมีการล้อมนะครับผมเนี่ยเป็นสองโซนแบบนี้เลยนะ ทำเป็นสองห้องนะเนี่ยฮะมาดูภายในนะครับผม โซนภายใน นะครับผมโซนภายในนะก็มีห้องน้ำห้องหนึ่งนะครับผมห้องนี้เหมือนกันนะฮะสองห้องก็จะเหมือนกันนะครับผม ความห่างของเสาสี่คูณสี่นะครับเสาทั้งหมดแปดต้นนะหลังนี้นะครับผม ฝ้าก็เป็นฝ้าฉาบเรียบนะ เนี่ย เป็นสีล้อมเลยนะครับผมประตูก็เป็นประตูไม้นะครับผมติดด้วยลูกบิดนะ อันนี้ประตูไม้นะฮะ นี่นะครับผม มาดูข้างหลังบริเวณข้างๆนะ นี่ฮะ นี่ผนังด้วยลอบนะครับผมใช้สีลอบเลยนะส่วนด้านข้างนะครับผม อ่า อันนี้เป็นส่วนด้านข้างนะฮะ ฝ้าภายนอกก็จะมีเป็นรูรูนะครับผมระบายอากาศนะเป็นสมาร์ทบอร์ดนะแบบรูนะ นี่ครับผม นี่เป็นโซนด้านหลังนะ นี่นะครับผมแบบนี้นะครับผมใครที่ต้องการสร้างบ้านสวนนะครับผมสไตล์แบบนี้นะครับผม แบบดูไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับผมกระทัดรัดพอดีนะสร้างไว้ตามสวนต่างๆนะครับผม สวยงามนะห้องน้ำสองห้องนะครับผมแล้วก็ติดด้วยช่องลม ช่องลมแบบกระจกนะฮะเป็นบานเกล็ดนะฮะใช้แบบกระจกนะฮะ ส่วนหน้าต่างนะครับผมเป็นหน้าต่างมิเนียมนะบานเลื่อนนะครับสองบานนะฮะเป็นตัวตายนะฮะเลื่อนไปเลื่อนมาได้นะครับผม นี่ฮะส่วนท่อก็นี่ฮะ ระเบิดระบบท่อต่างๆไม่มีการฝังนะ ภายนอกเพราะว่าเผื่อกันเตะอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ต้องฝังนะผม นี่ฮะ เป็นสีลบเลยนะครับผมสวยงามเลยนะครับ เป็นบ้านสวนนะ นะครับผม ทัดรัดพอดีหลังคานะครับผมส่วนหลังคาก็แผ่นเมทัลชีตนะครับผมสีแดงเลยนะฮะ เป็นแดงเข้มนะฮะผม สวยงามเลยนะครับผม ระบบไฟก็ใช้โซลาร์เซลล์หมดเลยนะ เนี่ยพ่วงโดยโซลาร์เซลล์หมด เป็นบ้านสวนโซลาร์เซลล์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม นี่ฮะผนังสีลบเลยนะครับผม อีกห้องหนึ่งนะ ก็จะเหมือนกันนะครับผม นี่ฮะห้องก็จะเหมือนกันเลยมีเตียงนอนนะ นี่ฮะห้องน้ำ นี่ฮะภายในนะครับผม ฝ้านะฮะมีดาวไลท์หนึ่งหลอดนะ ระบบไฟยังไม่เดินเสร็จนะครับผมเพราะว่า ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับผม นี่คือตัวห้องน้ำนะ มีชักโครกนะ ผนังแล้วก็ฝ้าจบด้วยงานฝ้านะ นี่นะครับห้องน้ำห้องหนึ่งนะครับผมมีฝักบัว ก็มีอ่างล้างหน้าแล้วก็กระจกนะครับผม แล้วก็ตัวชักโครกนะ นี่คือห้องน้ำนะตัวนี้ นี่ครับผม ตัวด้านหน้านะครับผมมีหลังคากันสาดยื่นมาประมาณเมตรห้าสิบนะครับผม เป็นยื่นออกมาจาก ป้องกันสาดหน้าประตูนะครับผม แบบนี้นะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามสนใจการสร้างบ้านต่างๆนะครับผมและพร้อมระบบโซลาร์เซลล์นะฮะสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมเรามีทีมงานจัดให้อยู่นะครับผม